สวัสดียามมื้อเช้าของวันพฤหัสอีกมื้อหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า วันพฤหัสที่ 2 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมานำเสนอตัวนี้ <laughs> พี่น้องว่าหมากอีหยังนี่ นี่ หมากอีหยังพี่น้อง หมากอีหยัง นี่ นี่คือพริกไทยนะคะ พริกไทยกำลังออกหมาก กำลังพอดีเก็บไปผัดเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาเก็บไปผัด มีหน่วยอยู่จ้ะนี่ นี่ พอได้เก็บอยู่เด้อ <laughs> เป็นพุ่มบ่ใหญ่ เป็นพุ่มบ่ใหญ่พี่น้อง พู้น ข้างบน เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นย้อยอยู่พุ้น พุ้น นี่ พอได้เก็บไปผัดอยู่จ้าพี่น้อง พวมพอดีกินจะส่ำนี่ นี่ เห็นบ่ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม นี่คือพริกไทย <laughs> พอดีเก็บไปผัดเลย เก็บไปผัดใส่หยัง เก็บไปผัดใส่กบปะ เก็บไปผัดใส่หมูป่า <laughs> นะคะเพื่อนๆ ข้างบนจ้ะ ข้างบน เป็นพุ่มบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เก็บกินอยู่นะ ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านจ้า ปลูกไว้อยู่ข้างบ้านเนาะพี่น้องจ้า นี่ เพิ่นก็เป็นพุ่มบ่ใหญ่นะ นี่ นี่ก็มี ฝั่งนี้ก็มีลูกเขา นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยเพิ่น พุ้นอยู่ฝั่งทางพุ้นก็มีนะคะ เพื่อนๆ โอ้ เก็บได้หลาย ได้หลายผัดอยู่ <laughs> เก็บได้หลายผัดอยู่พี่น้อง ถ้าแม่นเก็บ ปลูกไว้ข้างบ้าน ปลูกไว้ข้างบ้าน นี่พุ่มหนึ่ง นี่ นี่ นี่พวงหนึ่ง นี่ กำลังพวมพอดีผัดเลยพี่น้องจ๋า พริกไทยอ่อนนะคะ นิดๆหน่อยๆ ปลูกไว้เทื่อละอย่างสองอย่างพี่น้อง พอได้เก็บกินเนาะ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ เพื่อนๆ ขึ้นไปเบิ่งข้างบน <laughs> นี่ นี่ นั่นคือพริกไทยนะคะเพื่อนๆ พุ่นนั่นก็คือพริกไทย หน่วยเพิ่น ทำไมไม่ซูมให้ล่ะคะ ซูมให้แน่ เนาะ ปลูกไว้ทีละอย่าง ส่วนต้นนี้ก็คือต้นผักติ๋วที่เพิ่นอยู่นำกัน เป็นต้นผักติ๋วพี่น้องจ้ากำลังใหญ่คือกัน นี่คือต้นผักติ๋ว อยู่นำกันเนาะเดี๋ยวจะได้ตัดงาผักติ๋วออกจากเพิ่นเพิ่นอันเขาไปเฟื่อกันอยู่หั่น ตัดงาผักติ๋วออก ให้เพิ่นขึ้น เนาะนะคะ คงจะต้องหาหลักมาฝังให้เพิ่นอีกอะพี่น้องจ้า นี่ ปลูกไว้อย่างละหน่อยอย่างละต้นสองต้นเนาะพี่น้องพอได้เก็บกิน ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องพอได้เก็บอยู่จ้าพริกไทยนี่คือพริกไทยนะคะ เก็บไปผัดใส่กบ <laughs> ผัดใส่กบใส่หมูป่า นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือพริกไทย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านบุญมีมาตลอดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ